สวัสดีครับผม AIKA HIROSHI นะครับ ตอนนี้ผม stream อยู่ที่แพลตฟอร์ม NimoTV สำหรับใครที่อยากรับชม live stream real ๆ stream สดๆ สามารถเข้ามารับชมได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ หรือว่าเข้าแอป NimoTV แล้ว search เข้าไปเลยนะครับ AIKA HIROSHI ขอบคุณครับ อะไรเงี้ย ผมจะเปิดให้คนที่ไม่มีป้ายพิมพ์ได้แล้วนะ ตอนนี้ story มันไอ้นี่แล้ว ยาวลียาวลีลียาวลี แป๊บนึง ไม่แต่บอลมันตึงเว้ยเพราะนั้นผมลองต่อยมันผมรู้เลย มันไปซุ่มซ้อมมาเยอะอยู่นะไอบอลน่ะ ทำมันเล่นไป บอลไปซุ่มซ้อมมาเยอะเหมือนกันนะทำมันเล่นนะ
ทำอะไรกันนะพี่
อ่ะผมเปลี่ยนแล้ว ก็ต่อยเดิมพันกันอยู่อะ ไอ้กุ้งมาต่อยพี่มา อยากไป airdrop ไปเฮีย หยุดหงุดหงิดมากกว่าจะได้พิมพ์ขอโทษด้วยครับขอโทษสำหรับคนที่ไม่ได้มีป้ายด้วยนะครับผม ตอนนี้เปิดให้สำหรับคนที่ไม่มีป้ายพิมพ์ได้แล้วนะครับต้องขอโทษด้วยเพราะว่าตอนนั้นเรามี story อยู่นะครับแล้วคือมันมีพวกเรื้อนนะครับน้องๆมีก็เลยจำเป็นต้องปิดไว้นะครับขอโทษด้วยนะครับน้อง งงอ่ะงงอ่ะงง ขอบคุณกล่องของขวัญนะครับน้องฟลุกธนาขอบคุณครับ
งงแตก
ดูดิพี่โคตรฮา ดูดิดูดิดูตัวตายดิดูตัวตายดิ กูทำคลิปจับ reaction พี่มาลีต่อยดีกว่า กูทำคลิปดีกว่ากูทำคลิปดีกว่าเฮ้ย ไอสัตว์โดนต่อยเลือดกำเดาไหล โดนต่อยเลือดกำเดาไหลด้วยบอลต่อยเลือดกำเดาไหลเฮีย ว่าไงพี่บอล
ดูแลดิโคตรกระจอกอ่ะโคตรกระจอกเลย
โอ้พี่ก็พูดกับพี่ผมเกิน
แม่งเฮ้ยผิดหวังว่า
เท่าไหร่แล้วเนี่ยกี่วิละกี่วิละเท่าไหร่ละ
เกินอ่ะ
4-2พี่นำ4-2แล้วเนี่ย
4-2 เฮ้ยสกอร์มันยังไม่ไกลมันยังกู้
แต่พี่ว่าพี่ต่อยโง่แล้วนะ
เหมือนเก้งไอ้เหี้ย
ได้อยู่
มาเดี๋ยวก็มาเดี๋ยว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 มา
กู้ได้อยู่ พี่สกอตพี่สกอต
พี่ตีด้วยคุยด้วยอ่ะ
พี่สกอตมาดิพี่ไอ้เฮียพี่บอลต่อยพี่ตอนเรื่องมันดาวไหลเลยเหรอ
เออเรื่องกำเดาไหลเลย
ไอ้เหี้ยผมเปิดไปดูเมื่อกี้
เรื่องกำเดาไหลเลยน้อง
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหยิบทิชชู่มาซับเลือดอะตรงจมูกอะไอ้เหี้ย
ต่อย ไอ้เหี้ย ต่อยเรื่องกำเดาไหลเลยอ่ะไอ้สัตว์
อย่างเวอร์ไอ้สัตว์ ไอ้บอลต่อยทะลุจอไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยก็แตกโอซี จริงจังเลย
หนังหัวหนังหัวกระตุกเลยอ่ะ
เฮ้ยเบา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 
กันเท่าไหร่จริง
ยัดแม่ก่อแตก OC
สายฟ้าแม่งวางแผนอะไรกันอ่ะเฮีย 5-2 แล้วอ่ะ
พี่บอลพี่บอลพี่บอลพี่พี่
กำเดาเลย
พี่พี่แป๊บนึงพี่เมื่อกี้ พี่เราเปิดไปดูหน้าเขาเลยดิเขาเปิดกล้องไว้เว้ยพี่แป๊บนึงพี่ฟังก่อนแล้วคือตอนพี่ต่อยกับเขาตอนวินที่สี่ตอนเขาล้มมาเรื่องคำดาวไหลเว้ย
ตา แม่งแดงอ่ะพี่เห็นแล้วพี่นะ ต่อย IC ทะลุ OC อ่ะ
บัฟด้วย
เหี้ย เหี้ย ยัดแม่กูเปิดมากูรั่วเลยแต่กำลังซับเลือดเลยเฮ้ยเอ้ย ได้คลิปลงช่องละไอ้สัส
ไม่ตึงขนาดนั้นพี่ไม่ต้องตึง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 ขนาดนั้นไม่ต้องตึงขนาดนั้น ไอ้นี่มึงเอาหน่อยดิวะน้องเอ้ยเอาอะไรเลยเลือดเหลือครึ่งนึงอ่ะ6-2ครับไป
โนเพ300%ไอ้เหี้ย
ไหวหรือเปล่าเนี่ยไหวหรือเปล่าเนี่ย สกอร์6-2 6-2
หน้าหมัดแดงอ่ะ ยาอ่อนนะ
6-2ครับมาเลย
ต่อยอะไรอ่ะ โอ้โหสภาพยังถีบอยู่เลยเฉย
แป๊บนึงนะ ขอแป๊บนึง ไอ้เหี้ยกูเปิดมาเจอรั่วเลยสัส
จอกนี่ไม่ได้เก่งอะไรเลย
ไอ้เหี้ยแล้วจังหวะกูเปิดมาพอดีนะกูเปิดมากำลังหยิบทิชชู่ซับเลือดเลยสัตว์เอ้
เอาหน่อยเขือหน่อยน้องรัก
ย <laughs> แล้วไอ้บอลเสายับไอ้บอลเสาพัง
โอ้ย 6-2มามึงเอา10 วินเลยมาอีก4วินมาเลยกูจบเลย
แต่ไอ้บอลเสาพังไอ้สัตว์
หมัดเปล่านะไอสัตว์ไม่ใช่หมัดแดงนะไอเหี้ย
ไอ้บอลเสาพังเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบอลเสาพังเลย